ในโอกาสครบรอบ 30 ปีของผมนะครับศิรวิทย์เหมชีวินนะฮะหรือว่าโจซังคนเดิม เราจะกลับมาทำในสิ่งที่เราอยากทำในวัยเด็กมาโดยตลอดนะครับ นั่นก็คือการไปร้านเดิมๆ การได้พบเจอผู้คนที่เราคุ้นตานะครับ หรือแม้กระทั่งการไปเจอคุณครูประจำชั้นคนแรก การนำรูปในอดีตไปถ่ายในสถานที่ที่เป็นปัจจุบันนะครับ เราจะมาเทียบกันดูว่ามุมต่างๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแค่ไหนนะครับ ติดตามได้ในสกู๊ปพิเศษ 30 ปีวันโจ้แห่งชาติ บ้านทะเลสตูดิโอครับ สวัสดีครับ ผมศิรวิทย์เหมชีวินนะครับ หรือเด็กชายศิรวิทย์เหล่าวีรชัยในวัยเด็กครับ วันนี้ก็เป็นสกู๊ปพิเศษทางบ้านทะเลสตูดิโอครับ สิ่งที่เราจะทำในวันนี้ก็คือเราจะกลับไปเล่าเรื่องที่เราอยากเล่าในวัยเด็ก ที่ณวันนั้นมันทำไม่ได้ วันนี้เราจะมาทำให้มันเกิดขึ้นจริงกันครับ งานชิ้นเนี้ยวันนี้ที่มาทำเนี่ยไม่ได้มาคนเดียว มากับน้องไบรท์ถ้าทุกคนเคยดู ACS Color ก็คงจะจำกันได้นะครับ ก็วันนี้จะให้น้องเข้ามาช่วยดำเนินเรื่องไปด้วยกันนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวไปดูสิ่งที่อยากทำในวัยเด็กในช่วงแรก ดูซิว่าจะมีร้านไหนมีบุคคลท่านใดมาออกบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อสมุทรดำนะครับ ซึ่งเป็นศาลเจ้าที่ผมกับม้าเนี่ย แต่ก่อนที่อยู่ร้านยาเนี่ยทุกวันพระเราก็จะมาไหว้กันนะครับ ช่วงตอนเย็นๆนะฮะ วันนี้เราก็มาขอพรท่านกันเพื่อ ให้การถ่ายทำในเทปเนี่ยราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับสำเร็จทุกอย่างใครที่เราอยากเจอก็ขอให้ได้เจอกันวันนี้โอเคเดี๋ยววันนี้เราเข้าไปดูด้านในกันว่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ตามมาเลย นี่ก็มี ธูปเทียนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็บริจาคหน่อย เป็นค่าน้ำมันค่าธูปเทียนอะไรอย่างนี้ หรือใครที่จะประสงค์มันจะมาเสี่ยงเซียมซีก็ได้เลย ก็จะมีนี่ครับ มีด้านในนะครับ ไหว้ 14 ดอกเนี่ย กระถางละ3เนี่ย เจ้าพ่อสมุทรดำ เจ้าแม่กวนอิม เจ้าพ่อเสือ แล้วก็มีพระพุทธ แล้วก็ประตูฝั่งละ1ดอก นี่ พี่ผมเคยซื้อลอตเตอรี่กับพี่เขานะสมัยก่อนเลย
นี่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  มีใครจะเอาเหลือ4ใบ
บังเอิญเจอมาก
นี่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 เหลือ4ใบไอ้ไข่
เหลือ4ใบพอดีเลยนะครับ
14กับ 76มีใครจะเอา
14เหรอ
14กับ 76 14ไอ้ไข่เอามางวดนี้ครับ
ตัวนี้อะไรเนี่ย
76ครับกับ09ครับ
คือจำได้ว่าแต่ก่อนนะตอนเด็กๆแล้วก็คุณพ่อเนี่ยจะมาซื้อลอตเตอรี่กับพี่เขาที่ตลาด
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ขายมา45ปีแล้ว
45 ปีเนี่ยแล้ว
45ปีแล้วนะ
จำได้ไหมว่าผมทำร้านยาอยู่ตรงไหนบ้าง
คุณ
ชื่อว่า
อะไรนะไอ้ที่ติดกันตรงนั้นน่ะตรงตลาด
ถ้าบอกชื่อต้องร้องออกครับ
อะไรนะที่ติดกับร้านไอ้เนี่ย
ที่ตอนนี้เป็นร้านตัดผมนะครับ
อ๋อ อะไรดวงเดือนแล้วอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ร้านอะไรนะ
ถ้าบอกชื่อพี่ต้องออกแน่นอน
อะไรนะร้านอะไรนะ
อนันต์เภสัชนี่
ร้านเภสัชจำได้ละโอ้ร้านยาเก่าแก่แล้ว
เนี่ยร้านสุดท้ายร้านที่3อยู่ฝั่งนี้
นี่ผมมาซื้อยาที่นี่
ใช่ครับแล้ว
พ่อจัดยาเก่งมากจัดยาได้ถูกโรคมากเลยพูดแล้วยังขนลุกเลย
ใช่ใช่ ครับ
เชื่อไหมมีอยู่ครั้งนึงโอ้โหเกือบเอาชีวิตไม่รอดเชื่อไหมเป็นร้านขายยาข้างบ้านนะถามว่าข้างบ้านมีร้านขายยา ทำไมไม่ไปหาร้านข้างบ้านเคยหาให้ยา
อืม
เหมือนเขาเลี้ยงไข้เราแต่พอมาหาพ่อน้องโอ้โห รอบเดียวหายเลยหายไปทิ้งแล้วเรา
เอายา ดียาคุณภาพไปเลย
ยังบอกว่า แม่เสียดาย
ครับ
พ่อจัดยาได้เก่งมากเลยอะ
อืมขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
จัดยาได้ถูกโรคมากเลยแล้วนี่เพื่อนหรือน้อง
อันนี้น้องที่อาสัมครับ
โอ้ดี
น้องไบร์ทนี่เขาอยู่ม.5 ครับตอนนี้
ไม่ได้เจอโตขึ้นตั้งเยอะเลยนะโอ้โตเร็วจริงเลยนะตอนนี้
ครับ
นี่
ตัวแค่นี้เอง
มีเขากำลังจะวันเกิดวันที่17นี้อ่ะอวยพรวันเกิดหน่อยฮะ
เอาเลยดี
ไหนครับ
ขอให้มีความสุขนะขอให้มีแต่ความเจริญนะทำอะไรก็ขออย่าให้ติดขัดอะไรนะ
ครับ ครับผม
มีทำอะไรก็ขออย่าให้ติดขัดมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะ
ครับ
ขอให้มีเงินเป็นพันพันล้านนะ
โอ้โหสาธุสาธุครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับแต่เดี๋ยวจ่ายค่าหวยก่อน
ขอให้เงินเป็นพันล้านนะ โอเคเดี๋ยวทอนให้ จะให้ทอนให้ไม่เป็นไร
ครับ
สุขภาพแข็งแรงนะเดินทางปลอดภัยโชคดี
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นจังหวะเวลาที่ดีมากเลยนะฮะที่เราได้เจอกัน
แต่คุณว่าเมื่อกี้พี่เขาจะไปทางนี้ไม่ใช่เหรอวะ แล้วอ๋อนึกว่าเขาจะข้ามฝั่ง หลังจากที่เราไป ไหว้ศาลเจ้าพ่อสมุทรดำครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าร้านยาอนันต์เภสัชร้านแรกครับผมนี่เลย ปัจจุบันนี้ก็กลายเป็น คลินิกทำฟันนะครับทันตแพทย์นะร้านอนันต์เภสัชสาขาแรกอยู่ตรงนี้ก็จะมีรูปประกอบให้ดูนะครับเข้าไปมันก็จะเป็นพื้นแดงๆแล้วก็จะเป็นตู้ยาอยู่สองข้างนะครับซึ่งร้านเนี้ยค่อนข้างใหญ่พอสมควรแล้วก็ เป็นร้านแรกที่อยู่มาตั้งแต่ช่วงที่ยังเด็กๆอยู่นะครับ ก่อนที่จะย้ายไปอีกที่หนึ่งนะครับ
ก็เรียกได้ว่า3ร้านนี่คือใกล้กันหมดเลยใช่ไหมพี่
สามร้านใกล้กันหมดเลยครับร้านอนันต์เภสัชอย่างอันเนี้ยก็สาขาแรกก็อยู่ตรงนี้ สาขาสองก็จะเดินถัดไปหน่อยแล้วก็ สาขาสามจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับเห็นไหมข้างๆสมาร์ทบาร์เบอร์ นั่นแหละอันนั้นคือสามสาขาจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูสาขาสองกันตอนนี้กลายเป็นร้านตัดผมไปละ
ตอนนี้ร้านยาของพี่โจครับตอนนี้ยังขายยาอยู่ไหมครับพี่โจ
ตอนนี้ร้านที่สองไม่ได้ขายแล้วครับกลายเป็น ร้านตัดผมครับจำลองบาร์เบอร์นี่
อุ้ยเปลี่ยนไปเยอะมากเดี๋ยวพี่โจต้องมีรูปมาเทียบ
น่าเสียดายว่าร้านที่สองอ่ะเราไม่ได้ถ่ายรูปเก็บไว้ครับเสียดายมากตรงเนี้ย
ถ่ายไว้แต่ข้างใน
ใช่ถ่ายข้างในไว้มันก็จะมีข้างในอยู่ เนี่ยดูจากอัลบั้มรูปเนี่ยรังสียากรในร้านเก่าแก่มากแล้วมัน ย่นหมดแล้วเนี่ย ก็ตามกาลเวลาครับ
ตอนนี้พี่โจกำลังจะพาเราไปดูร้านที่3นะครับร้านยาร้านที่3กันไปดูกันเลย
ในร้านยาร้านที่3อยู่นั่น
วันนี้เราก็เดินมาถึงแล้วนะครับร้านยาร้านที่3ในชีวิตของพี่โจ
ครับ จะอยู่ฝั่งนี้ครับนี่แพนมาให้ดูฝั่งนี้ นี่ร้านนี้เนี่ยเป็นสติกเกอร์ที่เวลาเราขายยาเนี่ยเขาจะให้มาแปะครับ ประตูยังเป็นประตูแบบเดิมเลยประตูเหล็กแบบเดิม
ตอนนี้พี่โจมีรูปมาเทียบด้วยนะครับนี่
อันนี้มีรูปมาเทียบครับเนี่ย คุณเห็นครับว่าทิฟฟี่นี่ไหม เนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันใช่เลยนะเนี่ย แต่ว่าข้างในตรงนี้มันจะเป็นประตูเปิดได้ตรงเนี้ยจะเป็นประตูเปิดได้แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าจะ หายไปแล้ว
เอาน้องคนนี้นี่ใครครับเนี่ย
ผมเองครับ อันนี้เป็นช่วงประมาณ ปี2001 2001ก็อยู่ประมาณป.5 ป.6 ประมาณนั้นนะครับช่วงนั้นภาพนี้เลยเนี่ยอันนี้คือ10ขวบนะประมาณ2001มันประมาณ10ขวบเนี่ยด้านในร้านเป็นอย่างเงี้ยครับ จะมีห้องกระจกกั้นไว้ตรงกลางป้าจะนั่งตรงนี้คอยดูลูกค้าแล้วก็ดูทีวีตรงเนี้ย แล้วตรงนี้ก็จะมีเครื่องเกมฟามิคอมอยู่ข้างใน นี่ก็เป็นทางขึ้นไปข้างบนบันไดสีแดงเนี่ยตรงนี้เป็นหิ้งพระ ตรงนี้ก็เป็นม้าเนี่ย ตรงนี้จะเป็นตู้ เขาเรียกว่าอะไรแทงน้ำเหรอใช่ไหม
กดน้ำดื่ม
เวลา กดน้ำดื่มน้ำที่กรองมาแล้วแล้วมีน้ำอุ่นอยู่ตรงนี้ตู้เย็นสีเขียวเนี่ย คลาสสิกมากแล้วตรงนี้ก็เป็นที่สำรองยา ข้างหลังก็เป็นห้องน้ำ นี่ครับ <laughs> นี่
เด็กชายโจ้
เด็กชายศิลวิทย์ในวันนั้นครับ
เด็กชายศิริวิทย์นะครับเทียบกันแล้วตอนนี้ฮะ
โอ้โหหมาไก่มันแก่แล้ว ไม่มียาเต็มไปหมดเลย
ถือว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่รวมความทรงจำไว้เลยเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะมาเอารูปมา ถ่ายกับปัจจุบันกันให้เหมือนว่าร้านมันยังเปิดอยู่
ตอนนี้เรากำลังจะไปดูร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดกัน
เตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดเทศบาลแต่ก่อนจะเรียกอย่างเงี้ยเตี๋ยวเป็ดเทศบาลเพราะว่ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามไง แต่ตอนเนี้ยเขาไปออกรายการอะไรนะเล่าเส้นเป็นเรื่องอะไรเนี่ยใช่ไหม
ครับผม
ของไทยรัฐทีวี ก็ได้รู้จักว่าอ๋อจริงๆแล้วชื่อเฮียตี จะเป็นเฮียตี
<laughs> แล้วเราก็เรียกชื่อติดของเราไปแล้วเนาะ
ใช่ใช่เรา
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงแต่อันดับแรกลุ้นกันครับว่าเปิดหรือเปล่า
ไปดูก่อนเพราะว่าบางทีวันเสาร์เขาอาจจะไม่เปิด
<laughs> ลุ้นกันลุ้นกัน
ครับ อันนี้เป็นร้านหมอฟันนะครับทิพวรรณทันตแพทย์ เวลาจะ ขูดหินปูนทีนึงนี่จะแบบ โอ้ยไม่อยากมา มันหวาดเสียว เป็นไหมครับเป็นไหมเวลาขูดหินปูน
เป็นครับเป็น
เนี่ยร้านนี้นะครับ
อันนี้คือร้านที่พี่มาทำฟันตอนเด็กๆเรียกได้ว่าฝากฟันไว้กับร้านนี้เลย
คุณหมอยังอยู่ใช่ครับ ฝาก <laughs> ฟันให้กับร้านนี้เลยครับใช่ครับใช่ อันนี้ก็เป็นตลาดสดศรีราชาเวลาเด็กๆเราก็จะตื่นเช้ามากับม้าแล้วก็เดินข้ามไปมันจะมีร้านหมูย่างแล้วก็ซื้อผลไม้ซื้อผักซื้ออะไรอย่างเงี้ยในเนี้ยมีครบครันเลย อันนี้เป็นตลาดเก่าตลาดใหม่จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่ส่วนตัวแล้วชอบเดินตลาดเก่ามากกว่าเพราะว่ามันคลาสสิก
อืม
เดี๋ยวมาตลาดเช้าครับวันนี้เราจะมา ซื้อร้านหมูย่างเนี่ยไม่รู้ว่าป้าเขาขายเปล่าเดี๋ยวมาดูกันก่อนเป็นร้านที่กินมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว จำได้เปล่านี่
นี่ครับ
ร้านอนันต์เภสัชไง
อ๋อ
นี่หมูย่างที่มาทานสมัยเด็กๆนี่เลยร้านนี้ เดี๋ยววันนี้ต้องมาจัดซะหน่อย
วันนี้โตเป็นหนุ่มไม่ยังไม่นี่เลยยังไม่เลิกขายเลยอ่ะ
<laughs> อ๋อครับอายุจะ30แล้วครับเนี่ย
เออก็ถึงว่าดิ
17 ไว้เดี๋ยวเอาอะไรบ้างมาเลือกเลยแนะนำก็หมูย่างนี่แหละเด็ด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 
<laughs>
อันนี้ไม้ละเท่าไหร่ครับ
5 บาทค่ะเท่าเก่า
โอ้เหมือนเดิมเลย
เออเหมือนเดิม30-40 ปีก็ยังเหมือนเดิม60 บาทค่ะ
60 บาท ในราคา60
<laughs>
บาทนะครับ เนี่ย หาได้ที่ไหนครับมีที่นี่แหละครับที่เจ้านี้ครับ
ค่ะ
เฮ้ย ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้ว
เฮ้ย
ขาย
ขายนะฮะเนี่ยไปกันเถอะ
ลุยเลยดีกว่า
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดในตำนาน
ดูดิเขาจะจำเราได้ป่ะ ครับ นี่มาถึงแล้ว
ดีครับ
อยู่กับเฮียตีครับผม
ครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ตรงอยู่ตรงข้ามเทศบาลศรีราชาครับเป็นร้านที่ผมก็มาทานสมัยเด็กๆเลย
30 กว่าปีแล้วครับ
30 กว่าปีนะครับ
กินมาตั้งแต่เด็กนะ
ใช่ครับจะมากิน
ร้านนี้มาต้องสั่งเมนูอะไรครับพี่โจ
มาก็เป็นข้าวหน้าเป็ดครับข้าวหน้าเป็ดนี่ก็ต้องสั่งเป็นเหมือนกับพื้นฐานเลย ก่อนที่จะไปทานก๋วยเตี๋ยวต่อหรือว่าเกาเหลา นะครับ
อันจัดเลยครับผม
นี่ครับ
ถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านนี้นึกถึงอะไรครับ
นึกถึงตอนเช้าครับตอนเช้ามานั่งกินกับพี่ชายครับมานั่งกินกับอาเฮียก็จะเดินเนี่ยจากซอยบ้านขึ้นมาแล้วก็มานั่งส่วนใหญ่จะสั่งข้าวหน้าเป็ดกับเกาเหลาหรือบางทีก็จะมาซื้อกลับบ้านแต่ส่วนใหญ่พักหลังๆมันจะมาซื้อกลับบ้านครับ ไม่ค่อยได้มานั่งทานที่ร้านเท่าไหร่หน้าตาของข้าวหน้าเป็ดครับขอบคุณครับ
ตอนนี้พี่โจ้กำลังจะไปไหนครับ
มาแล้วร้านตัดผมที่ตัดประจำตอนเด็กครับ
หมายถึงว่าจะมาตัดผมนะครับวันนี้
มาทักทายช่างครับ
อ๋อ
ทักทายพี่ครับรู้อยู่ป่ะ อยู่ด้วยอ้าวนี่ไงพี่ตาอยู่เนี่ย พี่ตาครับ โยครับพี่
นี่ครับ
นี่มาเจอพี่ตุ๊กตาครับเป็น ที่เคยตัดผมด้วยกันในสมัยเด็กๆครับ
เดี๋ยวว่าตัดกันมา
ตอนนี้พี่ก็ยังอยู่
รุ่นต่อรุ่นนะฮะ
ใช่ครับคือสมัยนั้นอ่ะเรามาตัดผมอ่ะช่วงเด็กก็อย่างที่บอกครับว่า ด้วยเทคโนโลยีนะในการจะถ่ายรูปกับใครเนี่ยมันไม่มีเหมือนสมัยนี้ที่แบบหยิบมือถือมาถ่ายเลยอะไรเงี้ย ตอนสมัยนั้นนั่นเนาะพี่นะเราต้อง เอากล้องมาใส่ฟิล์มอย่างที่บอกครับวันนี้ได้มีโอกาสมาเนี่ยครับมาขออนุญาตมาแชร์ภาพสักหน่อย
อ่า
นี่มาพบพอดีครับพี่ติครับนี่ พอดีในโอกาสจะ30 ปีพี่
อ๋อครับผม
ก็เลยมาย้อนวัยแบบว่าสถานที่ เก่าที่เราเคยมาอะไรอย่างนี้
อ้าว
<laughs> แล้วก็ยุคนั้นนะผมไม่ได้อยากจะถ่ายรูปคู่กับพี่ไงแต่ว่ามันไม่มีกล้องที่จะถ่ายไม่เหมือนยุคนี้ไงเนี่ยก็เลยเอาเนี่ยมา
อ้าว อ้าว
พบกันหน่อย เดี๋ยวมาเรามาถ่ายรูปกับพี่ตินะครับกับพี่ตุ๊กตาด้วย
โอเคครับ
จริงๆต้องบอกว่า มีช่างอีกคนหนึ่งที่
ครับ
สมัยเด็กอ่ะตัดทรงนักเรียนทีไรก็ต้องมาตัดกับช่างคนเนี้ย
<laughs> ทำไมครับ
ชื่อว่า อะไรวะชื่อว่าอะไรวะ
ชื่อช่างว่าช่าง
สายัน ชื่อช่างสายัน
ทำไมถึงต้องตัดทรงนักเรียนกับช่างคนนี้ครับ
เพราะว่าช่างคนนี้เป็นคนที่ใจเย็นสุด
อ่า
เวลาเราแหกปากร้องอะไรแกก็จะแบบ แบบใจดีอะอะไรอย่างเงี้ย
ปลอบนิดนึง
ใช่ สมัยก่อนเวลานั่งร้านตัดผมต้องมี เขาเรียกว่าอะไรอะเก้าอี้ไม้อะที่เป็นตัวนั่งเสริมอะใช่ไหม
<laughs> ครับ
มาวางอยู่บนเก้าอี้ปกติอีกทีนึงแล้วก็ขึ้นไปนั่งเอาแป้งทา แบตเตอเลี่ยนแม่แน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 ่
เพราะฉะนั้นเลือกไม่ได้ว่าจะตัดทรงอะไร
เพราะว่าได้แค่ซองเดียว
อ่า
อันนี้มาอยู่ที่ร้านนี้นะครับตั้งหัวอ้วนครับเป็นร้านที่ ตอนไหว้ตรุษจีนเนี่ยทางร้านของเราก็จะมาสั่งอาหารสั่งกับข้าวนะครับที่นี่นะครับ
ขาประจำ
ทราบว่าตอนนี้ยังขายอยู่ไหมครับ
ไม่ได้ขายแต่ว่ามาสั่งก็ทำ
ออกมาสั่งก็ทำ
ค้ามาสั่งก็ทำให้
อ๋อครับผม ก็แล้วก็มีแผงลอตเตอรี่นะครับนี่ก็เป็นแผงใหญ่อีกแผงหนึ่งของศรีราชานะครับที่ เวลามาหาเลขเด็ดก็มาตรงนี้ได้นะครับ
ขอกระซิบนิดนึงฮะคลิปนี้จะปล่อยหลังวันที่ออกแล้วคิดว่างวดนี้มีเลขอะไรเด็ดเด็ดเด็ดไหมครับ
วันที่แล้วเยอะ
วันนี้ไม่มี
วันนี้ยังไม่มา
วันนี้ยังไม่มี
เรื่องข่าวที่นี่รับขึ้นรางวัลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
สามารถมาขึ้นรางวัลกันได้
หัก 2% นะครับ
อยากให้อวยพรวันเกิดพี่โจ้หน่อยครับผม
โอ้สุขภาพแข็งแรงนะคะ โอ้การงานเจริญก้าวหน้านะคะ
เร็วจังเลยเนาะ
ใช่ครับ
เห็นอยู่กระเป๋าไปโรงเรียนแรง
โอ้ครับผมใช่ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ไม่แน่ใจว่าจะจำเด็กคนนี้ได้หรือเปล่าครับ นี่ <laughs> นี่ครับ ร้านยาสมัยก่อนนะครับ นี่คุณพ่อครับพ่อ
อ๋อเราเหรอ
ใช่ครับนี่แหละ
โอ้ย
เนี่ยร้านขายยา
คือยุคนั้นกว่าจะถ่ายรูปได้มันต้องเอากล้องมาใส่ฟิล์มแล้วก็
ใช่
หมุนแกะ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 
โอ้ยขายยาแล้วอายุ30แล้วนะเนี่ย
ใช่ครับเนี่ย
สวัสดีครับพี่โจตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวเกรียบปากหม้อกัน
นี่เป็นอีกร้านหนึ่งที่ตอนเด็กๆมาจะต้องผ่านมากินร้านนี้ครับ นี่เลย สวัสดีครับ จำได้หรือเปล่า
คุณโอ้ยทำไมหล่อจังเลย
สมัยเด็กๆต้องมากับคุณแม่ครับ
อ๋อจำได้จำได้
แล้วก็ ซื้อมาโดยตลอดนะครับตอนเด็ก
ใช่มาทำอะไร
วันนี้มาทำสกู๊ปผมอายุครบ30
โอ้
ก็เลยมาย้อนวัย ว่าเราเคยมาทานอะไรบ้าง แล้วก็จุดประสงค์
ของดีศรีราชานะ
ใช่ครับทานมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
Happy birthday
โอ้ขอบคุณครับ
Happy birthday ลูก Happy
เดี๋ยวเป็นทางการวันที่ 17 ตุลานี้ครับจำได้ว่าแต่ก่อนขายอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ
ตรงนี้แหละลูกแถวนี้แหละ
แถวนี้เลยใช่ไหมครับ
ตรงนี้แล้วก็สายนี้แล้วก็แถวนี้ลูกส่วนใหญ่
ขายจนรวยอะหนู
สาธุสาธุขายจนรวยคนซื้อซื้อจนรวยอ่ะ
ขอบคุณ
รวยอยู่แล้วรวยอีกอ่ะ
คือตอนเด็กๆเวลาเลิกเรียนมาเนี่ยม้าเราจะชอบพามา
ใช่
ซื้อ
เขามา
มาซื้อกล่องหนึ่งบ้างไงกลับไปกิน
เขายังมาซื้ออยู่เลยนะ
ที่ถ่ายดารา
เขายังมาซื้ออยู่เลย
นี่ดาราครับ ดาราศรีราชาใช่ไหมครับ
พรีเซนเตอร์ขายสินค้า
ครับนี่ดูขั้นตอนการทำนะนี่คลาสสิกมากเลยนะ
เนี่ยกลมนี่ไหมไม่มีหางเลย
นะครับ
ป้าบุญลูก
ป้าบุญโอเคไม่เคยรู้จักชื่อก่อนครับ
ป้าบุญลูก
ข้าวเกรียบปากหม้อนะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าเด็ดของศรีราชานะครับ ขายมายาวนานนะครับ เก่าแก่นะครับ ก็อยู่ จากเกาะลอยมาเนี่ยถ้าผ่านมาตรงนี้ครับก่อนถึงโรงแรมสามชัยสังเกตทางซ้ายไว้นะครับหรือว่าถ้าใครมาจากเทศบาลศรีราชาเนี่ยก็ ผ่านโรงแรมสามชัยมาเหมือนกันอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะอยู่ริมถนนตรงนี้เลยมาจอดรถซื้อกันได้นะครับ
ครับ
ในราคากล่องละ
35 บาทจ้า
35 บาท
เปิดกี่โมงครับผม
9 โมง 9 โมงเช้าลูก4 โมงเย็นค่ะ
9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะครับ
ครับทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ทุกวันค่ะ
นี่นะครับก็จะมีอันนี้มีสีต่างๆนี่คืออะไร
สีธรรมชาติหมดเลยค่ะผลไม้หมดเลยค่ะ
อ๋อ สีชมพูนี่คืออะไรครับ
บีทรูทแครอท
อ๋อแครอท
อัญชันใบเตยค่ะ
ใบเตยแล้วก็สีขาวเนี่ยตัว
ค่ะธรรมชาติ
original เลยนะครับนี่ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณครับลูกขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก็สามารถมาหาซื้อกันได้นะฮะ
น่ารักที่สุดเลย ค่ะ
อร่อยแน่นอนร้านนี้
คนศรีราชานะครับฝากด้วยนะครับ
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
When we were younger,
แต่ก่อนเรียนนี่เลยห้อง2/4เนี่ย โอ้โห คิดถึงมากเลย นี่ครับตอนนี้เรามาอยู่เซ็นทะเบียนแล้ว ก็ทราบมาว่ามิ้นเขาอยู่ตึกนี้ นี่ครับ
จำได้แล้วอ๋อเนี่ยเหรอ <laughs> ดูสนเอาเก็บไว้เหรอ
ครับนี่แหละนี่แหละครับ นี่แหละ นี่แหละครับเก็บไว้ครับ
'Cause when we were younger, we used to sit on the grass and go, damn, I don't wanna grow old. I wish I could turn back time. Mm-mm. Stay up all night singing songs on the terrace. We didn't mind sitting out in the cold. It was impossible to make us embarrassed. We were free. Do you remember stealing smokes from your parents? Sometimes we got a bit out of control. When they found out we ran from home just to scare them, we were free. When we were 17. Mm-hmm. When we got older, we tried to stay in touch.